พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดปทุมคงคา ลงมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ที่ชุมชนตลาดวัดหลักสี่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ภายหลังเกิดเหตุอัคคีภัยชุมชนตลาดวัดหลักสี่ราชสโมสรตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้บ้านและห้องเช่าที่เกิดเหตุเสียหายทั้งหลังจำนวน 14 หลังคาเรือนเสียหายบางส่วน 4 หลังคาเรือนรวม 18 หลังคาเรือนและมีผู้ได้รับผลกระทบรวม 41 รายพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดปทุมคงคาพระครูประหลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์เจ้าวาดวัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำปางแห่งที่ 27 ในการมอบหมายของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมรวมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครโดยเจ้าคณะจังหวัดพระมงคลพัฒนาภรณ์เจ้าวาดวัดหลักสี่ตลอดจนคณะสงฆ์ที่มีความประสงค์สนับสนุนปัจจัยช่วยเหลือมีพระวิรชัยสมเมตตาอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นต้นร่วมให้ความช่วยเหลือครอบครัวละ 5,000 บาทโดยมอบ 14 ครัวเรือนครัวเรือนละ 26,000 บาทอีก 4 ครัวเรือนเสียหายบางส่วนมอบ 16,000 บาททั้งยังสงเคราะห์อนุเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนเยี่ยมเยียนมอบกำลังใจทั้งนี้ในนามเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมมอบพระครูประหลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์เจ้าวาดวัดพุทธปัญญาบุญญานุภาพให้ความช่วยเหลือถุงยังชีพ 18 ชุดหม้อหุงข้าวเครื่องอุปโภคบริโภคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยหลังคาเรือนละ 5,000 บาททั้ง 18 หลังคาเรือนรวมมูลค่ากว่า 1,260,000 บาท
ก็คิด สงสารชาวบ้านที่ประสบภัย ครั้งใหญ่ครั้งนี้ จึงตั้งใจว่าจะช่วย เงินส่วนตัว แล้วก็ถุงยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ พี่น้องที่ถูกไฟไหม้ทั้ง 18 หลังที่เสียหายมากก็คือ 14 หลัง แล้วก็เสียหายบางส่วนเนี่ย 4 หลังเป็น 18 หลัง ก็ตั้งใจจะให้ 1 ครอบครัวละ 5,000 บาท ทางคณะสงฆ์ก็เห็นว่าหลวงพ่อทำคณะสงฆ์ก็รวบรวมกัน มอบให้อีกหลังคา 10,000 บาท ก็ได้ 15,000 บาทต่อหลังคาแล้วก็ถุงยังชีพ ที่เข้าไปสามารถที่จะไป ทำอาหารทำอะไรได้บรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนในช่วงที่สำคัญ ก็เพราะทาง ท่านพลตำรวจเอก วีรชัยทรงเมตตาพระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์พอทราบข่าว ที่วัดปทุมคงคาก็เพิ่งโทรมาว่าจะขอร่วมบุญด้วย หลังคาละ 5,000 บาท แล้วก็ถุงยังชีพหม้อหุงข้าว ก็จะตก บ้านที่เสียหายมากก็จะได้หลังคาละ 20,000 บาท แล้วก็ถุงยังชีพ 2-3 ถุงใหญ่ๆ อันนี้เป็นความตั้งใจของคณะสงฆ์ของหลวงพ่อกับคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีเจ้าคุณ มงคลพัฒนาพรเจ้าคณะจังหวัด อยากให้กำลังใจนะจะไม่ทอดทิ้ง มีอะไรก็จะพยายามช่วยเหลือ แล้วก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจถึงที่